สวัสดีค่ะ พวกเรา RedSpin ค่ะ
เหมือนจะมีอีกไหมในเมาดีวะเมาดีวะ จะขอพาตัวกับ
อุ๊ยวันนี้เราก็มี mission ที่ต้องทำ
ได้รับ mission มา
อันนี้จะมา
นั่นก็คือต้องทำเสียงตามเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้ว
คือ ใครที่ทายถูกได้เยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะของวันนี้
น้ำเลย
งั้นเราเริ่มเล่นเลยไหม
ได้ค่ะมา
โอเค
หลีนะ
ข้างขวาก่อนเลย
หลีเริ่มเลย
เออ ไมโครเวฟ
เตาอบ
เครื่องซักผ้า
การน้ำร้อน
ขนมปังปิ้ง
เอ้ย ไม่ต้องพูดชื่อให้ถูกด้วย
เครื่องปิ้งขนมปัง
เออ
โอเค ให้หลี เครื่องซักผ้า
ไม่ใช่
เปเป้ ทีวี
ไม่ใช่
เจ
อะไร
กาน้ำร้อน
ไม่ใช่
เจ ตอนนี้ไหนนะ
ไม่ใช่
เครื่องดูดฝุ่น
ไม่ใช่
เปเป้กระทะร้อน คือคือคือเครื่องเครื่องปั่น
เอ้ย
เครื่องปั่น
ก็คือใครได้คะแนนนะ
แพ้หนึ่งเป้หนึ่ง
เป้หนึ่ง
โอเค ไม่เห็นมันเรามั้งนะ เครื่องซักผ้า
ถูกต้อง ไม่คือที่ทายถูกอะไม่ใช่ว่าแบบเสียงนะแต่คือเหมือนเอาตัวไปปั่นในเครื่องซักผ้า อย่างเงี้ย นี่แพ้แพ้แพ้
ไม่กี้แพ้ตอบไปแล้วไง
ไม่เหรอ
เอาเลยเล่นกันไปเลย
ไมโครเวฟ
ใช่ปะ
นะกลับบ้านแล้ว
เอ้ยนี่ไงชนะแล้ว
วันนี้ก็ไม่รู้หรอกไม่ได้กลับบ้าน โอ้
หลี
เครื่องดูดฝุ่น
อะไรอ่ะ
ตืด
เครื่องตัดหญ้า
เฮ้ย เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวตามไปเหรอ อืม วันนี้รายการ
ทีวี
ต่อไปต่อไป
หนู หนู พัดลม
เฮ้ย
ไม่ใช่สองแต้มเหรอ
ไม่ไม่แต่ว่าไม่เก็บเป้ใบอย่างเงี้ย ก็คิดว่ารถอ่ะ ให้ลุ้นอ่ะอันนี้คือใบยัง
มันไม่เออ มันแบบ
เครื่องโกนหนวดที่โกนหนวด
เฮ้ย
เกินไป
คือพอดีว่าผม แบบคิดว่า
ผมตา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 
คนผมไว แบบ มันไม่มีเสียงอ่ะแต่ว่ามันแบบ
ไอพิมมี่ใบยาก
ลองลองใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ฉัน อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
ที่คนทุกวันเลย
ที่หนีบผม
ที่
คล้ายๆถึงว่า
ใด เป่าเอาแต่เราก็สรุปคะแนนได้แล้วดิ
ให้คิดบทลงโทษของแต่ละคนเลยค่ะ
โอ
อุ๊ยให้ปั่นจิ้งหรีดตรงเนี้ยคนละสิบห้าโลแล้วเดินไปโพสข้างหน้าสวยๆ
้
ไปเป็นคู่ ไปเป็นคู่
เอออย่างนั้นอะต่อไป
เออ หนึ่ง สองตรงนี้สามสี่ห้า หกเจ็ดสิบเดินเดิน
เอาอีกแล้ว
สิบรอบสิบรอบพอ
แป๊บนึงลองกันอีกรอบ
นี่ หนึ่ง
ขอเร็วๆหน่อยของละพี่แม่เอาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
สอง สามสี่ห้าแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมเขาเยอะอ่ะพี่แม่เขาให้จับตรงนี้
แปด เก้าสิบสิบรอบสิบรอบไปเลยได้ไหมสิบรอบ
มันหายแล้วเลยตอนนี้
งงว่ะ
แปลกๆนิดนึงขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฟัง
ขอบคุณทาง Mellow นะคะแล้วก็
ใช่
ไปฟังเพลงของเรา
ได้ที่ทาง
redspin
ได้ที่ทาง Mellow Pop นะคะทุกคนก็ไปฟังเพลงของเราแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่
ช่อง YouTube RedSpin ที วี แล้วก็ช่อง Win Entertainment ได้เลยค่ะ
เย้
เย้
ขอบคุณนะคะบ๊าย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
บาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย